พี่นันครับ ลูกน้องต่อยกันทำยังไงดีครับพี่
จริงๆจริงๆเรื่องนี้ เคยเป็นประสบการณ์ตรงของพี่นันเลยนะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่พี่นันเป็นวิศวะเนาะก็มีตอนกลางคืนเนี่ยกลายเป็นว่ามีคนมาบอกพี่นันพี่นันคนงานตีกันที่แคมป์อ๋อทำยังไงดีสิ่งที่นันบอกคือต้องแยกมันออกก่อนแยกมันก่อนทีนี้แต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องเคลียร์แต่เคลียร์ตอนนั้นอย่าไปเคลียร์คนมันร้อนน่ะทุกคนฝั่งซ้ายก็ร้อนฝั่งขวาก็ร้อนทุกคนยืนอยู่ในตำแหน่งของตัวเองหมดเลยอ่ะเพราะงั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเคลียร์ปล่อยให้เวลามันเยียวยาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เขา cool down ก่อนทีนี้ไอตอนเคลียร์เนี่ยสำคัญมากๆบางครั้งเราเป็นหัวหน้าคนเนี่ยเราจะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องรับฟัง เนาะเราเป็นคนกลางนะเราเป็นคนกลางเราต้องรับฟังทั้งสองฝ่ายฝั่งนี้เขามีเหตุผลอะไรฝั่งนี้เขามีเหตุผลอะไรแล้วเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ถ้าใครผิดก็คือผิดใครถูกก็คือถูกไม่ใช่ว่าคนนี้เป็นเด็กนายคนนี้เป็นเด็กชั้นแล้วเราเข้าข้างคนนี้ไม่ได้เพราะการที่เราเข้าข้างคนที่ผิดมันทำให้เกิดการเมืองในองค์กรมันทำให้คนดีๆจะออกจากองค์กรเราไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่คนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นเจ้านายต้องเรียนรู้ในการวางตัวไว้เลยนะครับว่าวันนี้เราต้องรับฟังแล้วยิ่งต่อไปคุณต้องบริหารคนเยอะๆแน่นอนเวลาทำงานมันอาจจะมีการขัดแย้งเบาะแว้งกันบ้างสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราเองอาจจะต้องเริ่มเรียนรู้ในการ monitoring ว่าเฮ้ยใครเริ่มไม่ถูกใจใครสิ่งที่เราต้องทำคือจริงๆแล้วดับไฟตั้งแต่ต้นลมน่าจะดีกว่านะครับกว่าจะปล่อยให้มันเกิดไฟโหมลุกแรงๆแล้วตอนนั้นเราค่อยไปดับไม่ work เลยฝากไว้นะครับสวัสดีครับ